ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ก็ได้มาถ่ายพระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกตจุลซุ้มนะครับ ที่ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการสร้างนะครับ สร้างคือตั้งแต่วันที่ 5 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ถึงวันที่ 2 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ สร้างกันประมาณ 1 เดือนนะครับ ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน มีทั้งเด็กนักเรียนอนุบาล เด็กโต แล้วก็วัยวุฒิทั้งกับพ่อค้า ทั้งกับข้าราชการทหารตำรวจนะครับ แล้วก็จำนวนมากนะครับ วันหนึ่งก็มาไม่ต่ำกว่า 50 คน คือเครื่องมีเครื่อง 21 เครื่อง แล้วก็มาเกิน 30-40 คน เปลี่ยนผัดกันไป แล้วก็บางวันก็ 5 60 70 คน คือหมุนเวียนกันนะครับ มาลงชื่อแล้วก็มาช่วยกดปั๊มพระมาเสร็จก็กลับไปมาองค์ 3 องค์ 9 องค์ 10 องค์บางคนก็ 50 องค์ 20 องค์นะครับ คือรวมไปแล้วแต่ว่ามีคนชาวบ้านที่มาร่วมประจำอยู่แล้วก็มีนะครับ คือมาประจำเขาจะมาทุกวันเลยครับ แล้วก็มีทั้งแม่ขาวนะครับ คือวันพระก็จะมีแม่ขาวออกมานะครับ คือท่านจะมาร่วมมันสร้างนะครับ คือสร้างกันได้จำนวนนะครับ ถ้ารวมทั้งพระที่หักแตกหักเลยด้วยนะครับ ก็เกิน 80,000 องค์นะครับ แต่ว่าที่เรานับกันออกมาแล้วนะครับ คือที่หักจากพระแตกพระอะไรนะครับ คือพระที่เป็นออกมาเป็นอัตลักษณ์ที่พอดูได้นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ก็คือได้จำนวน 85,300 85,939 องค์นะครับ 85,939 องค์ครับ เพราะว่ามีหลงคือทับกันอยู่ครับ ทับกันคือเพราะบรรจุกล่องนะครับบรรจุกล่องกระดาษแล้วครับทีนี้กล่องก็บี้ลงไปครับ บี้ลงไปเขาก็กดลงทับไปสี่กล่องนะครับไอ้สี่กล่องแล้วดูด้านล่างนะเขาจะบี้มองไม่เห็นครับเรานับคือพอกล่องตัวที่เขาซ้อนสี่พอซ้อนสี่แล้วบี้ลงไปมันจะเหลือเสมอกันเป็นซ้อน3นะครับคือนับเป็นตำแหน่งละ3เดี๋ยวจะพาไปดูว่านะครับ คือนับพลาดเราก็นับกันจำนวนกันกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ก็คือได้ 84,939 องค์ แต่พอมานับอีกหลายครั้งครับเพิ่งมารู้ไม่กี่วันนะครับ ก็คือก็ได้เพิ่มเกินมาคือถือว่าเป็นบุญของเราครับของทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างพระในครั้งนี้ครับ เพราะว่าทุกคนมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ มาร่วมกันสร้างก็สร้างกันก็คือสร้างออกมาก็เพื่อต้องการนำพระไปมอบให้กับทหารชายแดนนะครับ ที่ เพื่อปลอบขวัญกำลังใจให้ทหารมีความมั่นใจนะครับว่าพระทุกท่านที่ได้นำมาที่ทุกท่านได้มีศรัทธามาร่วมกันสร้างนะครับว่าสร้างแล้วเพราะว่าทางสมาคมท่องเที่ยวได้มอบมวลสารมาจากวัดอินทรวิหารบางพรมครับเห็นไหมครับนี่คือผงโมเสสนะครับที่เจ้าคุณน้อยวัดอินทรวิหารนะครับบางพรมนะครับคือหลวงพ่อโตนะครับนี่ครับหลวงพ่อใหญ่นะครับหรือแล้วเป็นผงโมเสสนี้ตั้งแต่สมัยของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรงศรีนะครับที่ท่านได้นำส่วนผสมผงโมเสสผงทองคำนะครับแล้วก็น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับคือท่านได้มอบให้ครับมอบให้เพื่อจะนำมาสร้างพระเพื่อให้แจกทหารชายแดนให้เกิดความมั่นใจและมีนัยยะเจริญพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปีพระที่สร้างขึ้นมานี้ก็เป็นพระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกจรซุ้มรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดินนะครับเห็นไหมครับคือจะมีคือบล็อกแม่พิมพ์ก็เอาเข้า พอคือบล็อกแม่พิมพ์นี้ก็มีการผ่านการปลูกเสกเรียบร้อยนะครับคือด้านหน้าเป็นพระพิมพ์ประธานอู่ทองเกจรซุ้มด้านหลังก็คือมีรูปเหมือนของพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดินนะครับอยู่ที่เสาวรีอยู่ที่ข้าง สถานีตำรวจนะครับอำเภอปะยคามนะครับอยู่ติดถนนสุวรรณุสรณ์นะครับงานของพระภักดีท้าวอุเทนนี้ก็คือจัดลำลึกบวงสรวงทุกวันที่ 25 เดือนธันวาคมนะครับของทุกปีครับคือจะมีนางรำไม่ต่ำกว่า 500 คนทุกปีนะครับคือจัดทุกปีเพื่อ คือรำลึกให้ท่านครับนะครับก็คือแล้วก็ พระที่สร้างขึ้นมานะครับสร้างด้วยแรงศรัทธานะครับศรัทธาชาวบ้านนะครับเราคือเห็นไหมครับจะมี
พระที่อยู่ในตู้นี้ก็
องค์ที่มีบิด
สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้มอบให้กับบ้านหอศิลป์
งองอนะครับทุกองค์เนี่ย คือทางสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้
เพื่อนำไว้เป็น ที่เทียบเคียง
มอบเข้าพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์นะครับตอนนี้เราถ่ายที่บ้านหอศิลป์นะครับคือให้เป็นตัวอย่างเพื่อเทียบเคียงเผื่อวันหน้าอนาคตข้างหน้าพระนี้เป็นของหายากจะมีคนแล้วคนที่ได้รับไปมอบพระที่ได้พระไปครอบครองคือทำไมพระผมถึงบิดบิดเบี้ยวอย่างนี้นะครับเป็นของแท้หรือเปล่าไม่มั่นใจคืออนาคตข้างหน้าเขาจะได้เอามานะครับบิดบิดองค์บิดบิดงองอนะครับมีแล้วก็มีเนื้อเกินมีอะไรพวกนี้ครับนะครับและอัดพุทธศิลป์เดียวกันนะครับเนี่ยครับคือนะครับบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าพอทุกคนอ่ะคือมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่มีทั้ง
99 องค์นะครับ
ชาวบ้านชาวเมืองนะครับคือวันหนึ่ง30 40 50 คน70 คนรวมๆแล้วก็เป็นพันคนนะครับตั้งแต่สร้างมาสร้างได้ครับคือเกินหนึ่งธรรมขันธ์นะครับก็คือแล้วก็มวลสารก็ได้มาจากวัดอินทรหารบางพรมเจ้าคุณน้อยมอบให้นะครับแล้วก็ได้มวลสารจากหลวงปู่เอียคือจากเจ้าวาดวัดบ้านด่านสถาวดมหลวงพ่อนิคมครับหลวงพ่อนิคมท่านมอบท่านมีเมตตามากครับท่านเมตตาหลวงพ่อนิคมท่านเมตตามากครับเป็นเจ้าวาดวัดบ้านด่านสถาวดมนะครับท่านก็ได้มอบผงเกศานะครับผงเกศาของหลวงปู่เอียกิติโกแล้วก็ มอบ มอบไอ้นวดหลวงปู่เอียกิติโกกับนวดหลวงปู่สมจิตนะครับวัดบ้านด่านเอามาเป็นส่วนผสมนะครับแล้วทางบ้านหอศิลป์ก็นำพระรอดมหาวันอายุ 1,300 ปีพระสุมกออายุ800 ปีพระผงสุพรรณอายุ680 ปีพระนางพญาพิษณุโลกอายุ460 ปีนะครับแล้วก็พระสมเด็จพระคลังยุคต้นยุคกลางยุคปลายพระทั้งหมดนะครับได้ผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่องสุ่มไปตรวจด้วยเครื่องที่มีใบรับรอง ISO 9001 2015 ก่อนนะครับก่อนจะมาเอามาบดมาตำมาพลีนะครับพระทั้งหมดนะครับแล้วก็นำสุ่มไปประกวดในคนหมู่มากครับมากกว่าเป็นร้อยนะครับ ขึ้นประกวดก็ได้รางวัลที่1ที่2ที่3มานะครับแล้วก็เอามาบดตำพลีมวลสารนะครับแล้วก็มีเหล็กไหลไพรดำแล้วก็แร่และธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพรดำเหล็กไหลเงินยวงหยกเขียวหยกแดงหยกเจไดนะครับ มีความหนาแน่นถึง6จุดนะครับแล้วก็ ขวานฟ้านะครับขวานฟ้าจะพาไปดูขวานฟ้านะครับ นี่ครับทางบ้านหอศิลป์ก็นำเอาขวานฟ้านะครับขวานฟ้าที่อายุ 1,300 ปีนะครับในบ้านหอศิลป์เอาไปบดตำนะครับ นำไปบดตำนะครับบดตำแล้วก็เป็นมาเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ผ้าผงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำเทจืดปี2497นะครับ2497แล้วครับแล้วก็พระหลวงปู่ทวดวังหน้านะครับ2411นะครับแล้วก็มีพระ ผงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปี 2500 แล้วก็ ผ้าผงของเจ้าคุณเท่าอาจารย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หรือวัดไร่วลีนะครับปีพ.ศ. 2485นะครับเอามาเป็นชนวนมวลสารบทตำพลีนะครับแล้วก็ มีผงผ้าผงหลวงปู่เอียกิติโกนะครับปี 16 17 18 19นะครับเป็นมาบทตำเป็นชนวนมวลสารแล้วก็มีพระผงหลวงปู่หมุนหลวงปู่สมจิตนะครับแล้วก็มี มวลสารมีเหล็กแล้วก็มี แล้วก็ชาวบ้านก็ได้นำเอาพวกพลอยดิบนะครับพลอยดิบมีพลอย สีชมพู สีแดงสีเขียวโอ้หลายๆอย่างครับเอานำมาส่วนผสมแล้วก็มีนวดหลวงปู่เอียอีกครับนวดดำหลวงปู่เอียรุ่นแรกๆอีกนะครับเอามาใส่อีกนะครับแล้วก็มีเกศาหลวงปู่เอียอีกแล้วก็จะมี พระคะแนน วังหน้าเอามาใส่อีกครับโอ้มีหลายอย่างแล้วก็มีแผ่นทองหลวงปู่เอียนะครับที่อยู่ในองค์พระของท่านครับก็นำเอามาใส่กันอีกครับก็คือจึงมีมวลสารเพิ่มขึ้นมาอีกหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าชาวบ้านห้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการให้ทหารมีความมั่นใจนะครับแล้วก็พระนี้เขาสร้างด้วยศรัทธาชาวบ้านนะครับฝนตกฟ้าร้องยังไงครับฝนตกฟ้าร้องยังไงเขาก็ออกมากันครับเป็นพายุนะครับตากผ้านี่ตอนที่ตากผ้าอยู่ที่โต๊ะอยู่ใต้นี่ครับ ละอองพระละอองฝนยังไปถูกพระนะครับกลัวพระไม่แห้งด้วยครับวันนั้นครับนะครับแล้วฝนก็ตกกับทุกวันนะครับเป็นพายุเข้าด้วยครับนี่ครับก็คือพระเขาสร้างมาเพื่อแจกทหารถ้าคนบางคนเขาอยากได้วันหน้าวันที่ตอนที่สร้างตอนที่ปลุกเสกก็มีคนอยากได้เขาก็จะเอาเงินมาขอบูชาก็ให้ไปได้ครับถ้าท่านเพราะพระที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับแล้วก็ไม่มีการแจกให้สำหรับคนไม่มีส่วนร่วมนะครับถ้าผู้ใดอยากได้ต้องมาร่วมกันสร้างด้วยกันกดเอามือมากดเอาแรงอย่างเดียวเพราะหน้างานไม่มีการบริจาคไม่มีการให้ร่วมบริจาคไม่มีการเรี่ยอะไรไม่มีทุกอย่าง มีอย่างเดียวคือเอาแรงมาช่วยนะครับท่านแล้วก็ทำเกิน10กว่าวันนะครับเขามีกฎไว้10กว่าวันหรือ21กว่าวันนะครับก็จะได้พระ1องค์นะครับแต่ถ้าคนไหนมาร่วมทุกวันแล้วเอารถเอาอะไรมาช่วยหรือมาเอาอาหารมาช่วยนะครับเพราะชาวบ้านทุกคนเขาเอาอาหารออกมาทุกวันครับมาช่วยกันนะครับเอาอาหารมาด้วยเอาแรงมาด้วยนะครับบางองค์เราก็ต้องให้มากกว่า1องค์นะครับแล้วก็สรุปแล้วพระที่จะแจกให้ชาวบ้านก็624 องค์นะครับนึกภาพดิครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับและส่วนหนึ่งก็มอบให้กับ เจ้าภาพก็คือสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็มอบให้บ้านหอศิลป์นี่ครับที่อยู่บ้านหอศิลป์ก็ครับที่มีที่ว่า มีองค์ที่มีอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเนี่ยคือให้เป็นเผื่อวันหน้าพระเป็นพระที่หายากก็จะได้ว่าพระแบบนี้ ชาวบ้านมาร่วมกันสร้างจริงๆนะคือสมาคมท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมได้สร้างจริงๆนะเนี่ยบิดบิดเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับคือบางคนรับไปก็อย่าท้อนะครับคือพระนี่เขาดีที่มวลสารนะครับเพราะมวลสารเป็นผงที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นของที่ไปเอาไปถึงถ้าได้ครอบครองแล้วก็ได้ให้ นะโมสามจบอาราธนาศีลสวดมนต์ปลุกแล้วปลุกแล้วเสร็จแล้วก็ปลุกเสร็จนะครับปลุกเสร็จก็หรือสวดคาถาชินบัญชรนะครับ พระของท่านน่ะจะสมใจสมปรารถนาครับผู้ใดครอบครองแล้วปรารถนาสิ่งไหนก็ได้สมใจปรารถนาแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยพุทธคุณแรงนะครับพานุภาพพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับแล้วก็คืออย่างคนที่ตรวจด้วยญาณพุทธ ตรวจด้วยญาณพุทธคุณได้ครับเขาบอกว่าพุทธคุณแรงมากครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วมหาอุดด้วยนะครับพระใครได้ครอบครองชุดนี้ครับคือเป็นพระที่ คนสร้างคิดดีนะครับแล้วก็ มวลสารดีพิธีดีนะครับแล้วคนสร้างก็สร้างด้วยศรัทธานะครับแล้วก็ไม่มีการซื้อขายนะครับคือออกมาเหมือนพระที่เจ้าคุณสมเด็จโตที่ท่านได้สร้างไว้ครับเพราะว่าเราสร้างด้วยตามตำราของปู่สมเด็จโตครับเพราะว่าเป็นมวลสารของท่านครับเราเรียกเต็มปากได้เลยว่าพระชุดนี้คือพระสมเด็จครับเพราะว่าเป็นมวลสารของสมเด็จโตนะครับแล้วก็เป็นพระผงสมเด็จโตวัดระฆังนะครับที่บทไปส่งในนี้ครับนะครับดูนั่นคือบล็อกแม่พิมพ์นะครับนะครับแล้ว ก็อีกไม่นานนี้ครับก็จะ มีการไปนำมอบพระนะครับมอบพระ นำพระไปมอบให้กับ ฐานแม่ทัพภาคที่1 30,000 องค์แม่ทัพภาคที่2นะครับทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมด 84,000 องค์นะครับคือต้องแจกให้หมดนะครับแล้วก็ชาวบ้านFC ที่มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ชาวบ้าน FC ที่ต้องการไปร่วมกัน ไปมอบพระให้กับแจกทหารนะครับเชิญได้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกอีกครับก็ก่อนวันที่จะไปนำพระไปแจกไปมอบก็อยากให้ FC แล้วก็ให้กับชาวบ้านชาวเมืองที่มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับถ้าผู้ใด ว่างก็เชิญไปร่วมกันไปมอบแจกนะครับให้กับพี่ๆทหารนะครับเพราะว่าเราสร้างด้วยศรัทธาเราสร้างด้วยกำลังใจเรานะครับเพราะเรามาด้วยใจบางคนมาจากกาฬสินธุ์บางคนมาจากท่าตูมบางคนมาจากโอ้ไกลๆกรุงเทพก็เยอะแยะครับมากันครับบางคนก็มาด้วยศรัทธาไม่ต้องการพระต้องการเอาแรงมาช่วยกดนะครับบางคนก็ต้องการพระก็มาทั้งเดือนนะครับหยุดงานเลยบางคนครับบางคนก็สงสารมากครับฝนตกฟ้าร้องพอออกกะเสร็จก็รีบมากดพระมาลงชื่อต้องให้มีชื่อครบ21วันนะครับต้อง21วันถึงจะได้พระองค์หนึ่งครับคือเขาต้องมาให้ครบ21วันเขาต้องมาพอออกงานบางคนหน้าตาซึมสลืมสลือคือง่วงนอนครับเราก็รู้ว่าเขาง่วงนอนเขาก็มากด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 เสร็จเขาได้เขาพอแล้วเขาก็เอาไปผึ่งตากแล้วเขาก็กลับเขาก็บอกเลยมาใหม่ครับเขาก็มาอย่างนี้ครับเพราะเขาอยากได้พระก็บอกพระนี้เป็นพระพิธีดีและเป็นพระที่สร้างด้วยศรัทธาเขาก็อยากได้ครอบครองครับแล้วหลายๆท่านก็โอ้โหแบบมาศรัทธาครับเลยจึงทำให้ยอดพระที่ต้องแจกออกไปครับที่มีรายชื่อนะครับรวมแล้วที่มากกว่า1องค์บางคนก็ได้3องค์บางคนมาทั้งครอบครัวแล้วมาทุกวันก็ได้3องค์บางคนก็ได้9องค์บางคนก็ได้5องค์บางคนมาเป็นกลุ่มนะครับมาเป็นกลุ่มเขาก็ได้5องค์นะครับคือมากันเยอะมาช่วยหลายๆอย่างครับมาช่วยงานพิธีงานทุกอย่างเราก็จะให้องค์เดียวก็กระไรอยู่นะครับเราก็มอบให้ในตามที่เราว่าเขาช่วยเราด้วยกำลังใจจริงๆนะครับนี่ครับแล้วก็นี่คือเราก็เก็บทั้งบล็อกแม่พิมพ์ไว้นะครับบล็อกแม่พิมพ์ทั้งก้อนนุนั่นนะครับ มีผงโมเสสผงพระเก่านะครับมีอย่างเล็กและน้อยเพื่อเป็น DNA ไว้นะครับเป็น DNA ไว้นะครับและทั้งหมดแล้วเกศาหลวงปู่เอียนิดๆหน่อยๆครับน้ำมนต์ในพวกนี้ผงคือต่อไปเราสามารถตรวจสอบได้แล้วก็นวดหลวงปู่เอียเล็กนิดหน่อยๆครับเราก็ต้องเก็บไว้แล้วก็มีแท่นพิมพ์นะครับเนี่ยแท่นพิมพ์นี่ก็ต่อไปนี้ทางวัดที่อยากสร้างพระไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะครับเราทางบ้านหอศิลป์จะให้ยืมนะครับแล้วท่านเพียงท่านไปทำบล็อกแม่พิมพ์มาครับบล็อกแม่พิมพ์ไปจ้างเขาแกะแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์ไปใส่ตรงนี้ก็แล้วก็สามารถทำได้เลยครับทำได้ไม่ต้องไปคือให้ชาวบ้านมาร่วมกันหรือพระเป็นคนแกะเป็นคนสร้างกันเองนะครับคือถึงบอกว่าการสร้างพระด้วยมือด้วยศรัทธาเนี่ยคือบริสุทธิ์ที่สุดแล้วจะทำให้พระเกิดพานุภาพพุทธคุณแรงนะครับแล้วผู้ใดนำพระชุดนี้ผู้ใดได้นำไปครอบครองอธิษฐานดีๆนะครับนี่คือบ้านหอศิลป์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราก็
ได้มอบพระให้บ้านหอศิลป์
นี่ครับและนี่คือ อยู่ในโซนนาฬิกาโบราณนะครับโซนนาฬิกาโบราณนะครับ
99 องค์นะครับพระที่อัตลักษณ์ ผิด พุทธศิลป์นะครับ
ของเยอรมันของปารีสฝรั่งเศสแล้วครับเป็นเก่าโบราณนะครับทีนี้ก็ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ของเก่าโบราณครับแล้วก็เป็นเกงยีนโบราณนะครับเยอะแยะไปหมดครับอันนี้คือเราดูคร่าวๆนะครับแล้วก็พวกนี้จะเป็นภาพโบราณบ้านหอศิลป์ครับภาพของอาจารย์สิตารัตนสูตรนะครับท่านเป็นผู้วาดนะครับนี่ครับดูวาดครับท่านวาดสดๆให้เลยนะครับนี่ครับ นะครับสวยๆครับนี่ครับท่านมีลายเซ็นท่านไว้เลยนะครับนี่ครับ เจ้าของผลงานของอาจารย์สิตา รัตนสูตรนะครับนี่ครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับดูครับมีหลายภาพนะครับนี่ครับท่านวาดสดๆให้ครับนะครับและที่นี่ก็จะมีเกงยีนที่แพงสุดในโลกนะครับของเก่านะครับในเนื้อที่4ไร่นะครับกำลังสร้างอยู่บ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์นะครับที่นี่เราก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับของชาวบ้านของผมเองนะครับคือเราสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการให้เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้กระจายรายได้ให้ชาวบ้านเขตนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะมีของเก่าๆโบราณนะครับมีของเก่าๆโบราณนะครับคือเป็นก่อนจะเป็นนักสะสมได้นี่ก็ต้อง เนี่ยผ้าที่ไปตรวจนะครับเนี่ยเป็นผ้าที่สร้างนะครับที่เป็นส่วนผสมครับต้องผ่านเครื่องที่มีใบรับรอง ISO 9001:2015 ทุกองค์นะครับนี่ครับมีใบรับรอง ISO 9001:2015 นะครับเห็นไหมครับคือตรวจว่าแล้วตรวจออกมาก็จะมีแร่ธาตุนะครับมีแคลเซียมแคลไซต์ได้มาตรฐานนะครับดูครับนี่ครับได้มาตรฐานนะครับคือมีทองมีของที่อยู่ในแฝงอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับนี่ครับนี่ครับคือที่นี่เราจะมีของเก่าโบราณไหมกางเกงยีนตัว24 ล้าน100 ล้านก็มีครับตัวหลักแสนหลักหมื่นมีครับเนี่ยมีใบรับรองมีทุกอย่างครับนี่ครับนี่ครับเกงยีนเมกาครับนี่ครับ คืออันนี้คือส่วนเล็กๆนะครับเราจะให้ดูคือส่วนเล็กๆนะครับพวกนี้คือส่วนเล็กๆนะครับ คือให้ FC ได้ดูคือพระผงสุพรรณได้รางวัลนะครับเราก็นำไปตรวจนะครับตรวจเสร็จก็เอาไปบดตำนะครับคือเอาไปตรวจเอาเป็นพระรอดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับได้รางวัลนั้นนะครับพวกนี้ครับเราก็เอาไปตรวจแล้วก็ได้แล้วตรวจเสร็จแล้วก็เอาไปบดตำเพื่อให้เกิดสิริมงคลเกิดเป็นมงคลแก่ผู้ครอบครองครับเราถึงท้าได้เลยว่าพระที่เราสร้างเนี่ยสร้างด้วยศรัทธาแล้วของที่ส่วนผสมก็มีที่ไปที่มาแล้วก็เราก็ยืนยันนะครับแล้วก็อ้างอิงด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ด้วยหลักธรรมชาตินะครับก็ของที่นี่คือเป็นของที่ได้ผ่านกันใบรับรองนะครับแล้วก็เครื่องวิทยาศาสตร์มันหลอกเราไม่ได้ครับเราอ้างอิงจากตำรานะครับนะครับตำราจารย์ตีมาวายนะครับนะครับตำราหลายๆเล่มนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ครับเปิดให้ดูนะครับก็ดูครับ นี่ครับตำรานี้ก็คือนะครับนี่อ้างอิงครับคือไหมครับพระที่เราสร้างมาก็จะมีรอยจับนะครับนี่รอยจับไหมครับ รอยจับรอยยุบเหมือนกันนะครับนี่ครับรอยจับรอยยุบครับดูมีรอยจับรอยยุบมีปีกนะครับจะไม่เท่ากันครับเห็นไหมครับบางคนก็จับยุบเสร็จก็กดทางนี้เข้าครับก็เหมือนกันที่พระเราสร้างมาครับก็พระที่อยู่ในนี้ครับคือเราก็ไปบดตำเป็นอย่างพิมพ์เนี้ยหลายองค์เลยครับเนี่ยพิมพ์เนี้ยที่บอกราคาหลายๆล้านนะครับนี่ครับผมเอาไปบดตำ3องค์นะครับบดตำนะครับแล้วผ่านการตรวจรับรองแบบ IO 9 1 2015นั่นเลยครับพระที่เนี่ยครับอย่างนี้ครับเอาไปบดตำทั้งนั้นเลยครับนี่คือดีหนังสือตำราอ้างอิงหนังสือขาวดำนะครับของแท้นะครับหนังสืออาจารย์ตีมวายนะครับแล้วพระที่ผมก็ผ่านการตรวจหมดนะครับอ้างอิงกับตำรานะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทวด2497มี หลายๆอย่างครับนะครับนี่ครับของที่นี่เป็นของแท้ๆนะครับคือนี่ครับตู้เซฟเราก็ตู้เซฟใหญ่เลยครับตู้เซฟกันไฟกันระเบิดนะครับ คือที่นี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอียครับจะทำน้ำมนต์นะครับทำน้ำมนต์ก็คือก็อยากให้ FC ทุกคนนะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองนะครับนี่คือหลวงปู่โตนะครับที่ท่านนิมิตให้เราสร้างนะครับนี่ครับสร้างท่านสร้างพอสร้างก็ได้มวลสารของท่านนะครับนี่ครับคือหลวงปู่โตที่เป็นองค์ที่สวยที่สุดเหมือนที่สุดนะครับหนึ่งเดียวในประเทศเลยครับองค์นี้ครับ แล้วพระทุกองค์ก็ผ่านเครื่องตรวจสอบนะครับเครื่องสโคปนะครับเป็นเครื่องสโคปตรวจสอบครับด้วยจอ2จอจอ50นิ้วนะครับสโคปว่าพระแท้ไม่แท้นะครับเป็นยังไงครับที่นี่จะมีเครื่องสโคปนะครับไม่ใช่พูดแต่ปากเปล่าเครื่องนี้หลายหมื่นนะครับแล้ว2ตัวสโคปเครื่องนี้นะครับดูแร่ธาตุดูส่วนผสมดูการเป็นมานะครับก็ตรวจเครื่องตรวจพวกความหนาแน่นนะครับมีหมดนะครับความหนาแน่นนะครับ